โลหะปราสาทวัดราชนัดดา เป็นองค์เดียวของไทย และถือเป็นองค์ที่สามของโลก สร้างในสมัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม ยอดปราสาทประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ องค์ปราสาทได้รับการบูรณะปิดทองแล้วเสร็จ เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อสร้างนั้นผู้ออกแบบก็คือ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาติ ทัตบุญนาค เรากำลังเดินเข้าไปจากกำแพงขององค์ปราสาท เพื่อเข้าไปชมด้านในเป็นภาพที่สวยงามมากครับนี่คือประตูทางเข้าไปสู่ภายในขององค์ปราสาทวันนี้เป็นวันปีใหม่ครับ เปิดให้เข้าชม ซึ่งก็จะมีการเปิดตามโอกาส ทางเดินภายในค่อนข้างแคบเรากำลังจะขึ้นบันไดขึ้นไปสู่ชั้นบนขององค์โลหะปราสาทก็จะเป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับ
เห็นแล้วนะไอ้ที่มันแบบเออ
ค่อยสูงขึ้นไปตามบันไดเวียน ตอนนี้มายืนอยู่ที่ชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่ง ลองเดินออกไปดูด้านนอก
ทำงานก็ไม่เจริญ ค้าขายของก็ไม่ดี อยู่กับสามีอยู่กับภรรยาก็โดนด่าโดนว่าโดนไล่ ลูกก็ไม่ฟังอะไรเหล่านี้ถ้าเรามีอุปสรรค มีปัญหามี
ตอนนี้ขึ้นมาสูงอีกชั้นหนึ่งแล้วนะครับ มองออกไป รอบๆซึ่งเป็นบริเวณวัด ที่ไกลออกไปก็เป็น อาคารสถานที่ ของประชาชน ตึกรามร้านค้า ตอนนี้ขึ้นมา เกือบถึงชั้นสูงสุดแล้วนะครับ มองไปข้างล่าง สูง มากเอาการอยู่ ต้องเกาะ เป็นอย่างดีครับเวลาเดินผ่าน สวนคนที่เดินสวนมา ตอนนี้กำลังจะขึ้นไป สู่ชั้นบนสุดซึ่งเป็นที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุ องค์พระบรมสารีริกธาตุ ประดิษฐานอยู่ ในภายในมณฑป องค์พระ ที่อยู่ภายในบริเวณ ภายในองค์โลหะปราสาท ถ่ายรูปองค์ปราสาทจากด้านนอกในยามเย็น ที่มีแสงแดดสีทอง ส่องมากระทบ ทำให้ดูสวยงาม ป้ายบอกความเป็นมาเป็นไปของปราสาทครับ นี่คือองค์ตอนนี้คือเราอยู่ที่พระอุโบสถของพระราชนัดดา อันนี้คือบานประตูของพระอุโบสถ องค์พระประธาน เป็นโลหะทองแดง สร้าง ในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นสมัยเดียวเป็น เป็นสร้างในสมัยเดียวกับองค์พระประธานในอุโบสถวัดกษัตริย์ตาธิราชจังหวัดนนทบุรี สวัสดีครับ เราพบกันในโอกาสหน้า